อยากรู้ไหมครับว่า skill ภาษาอังกฤษของคุณอยู่ในระดับไหน คลิปวิดีโอนี้ช่วยคุณได้ครับ
อังกฤษออนไลน์
I'm fine, thank you.
Hi guys ต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่การเรียนภาษาอังกฤษออนไลน์ง่ายๆกับสตังอังกฤษออนไลน์ I'm fine thank you วันนี้นะครับสตังจะถามทุกคนว่าภาษาอังกฤษของคุณอยู่ในระดับไหน ถ้าคุณบอกว่าก็พอได้พูดได้นิดหน่อย พอได้บ้าง ถ้าเราจะพูดแบบนี้สามารถพูดได้กับเพื่อนนะฮะ แต่ถ้าหากว่าคุณจะไปเรียนหรือว่าจะไปทำงานแบบนี้จะต้องมีการวัดระดับภาษาให้เป็นแบบสากลหรือว่าแบบเป็นที่ยอมรับนั่นเองครับ ซึ่งการแบ่งระดับภาษาอังกฤษของเรานะครับมีหลายแบบด้วยกัน และสตังจะมาแนะนำว่าเขามี 6 ระดับนะครับที่จะใช้แบบเป็นสากลเลยว่าภาษาอังกฤษของคุณจะอยู่ในระดับไหนบ้าง เดี๋ยวไปดูเกณฑ์การแบ่งระดับกันเลยครับ เริ่มจากระดับ A1 Beginner เป็นระดับที่เราสามารถเข้าใจประโยคที่ใช้บ่อยในชีวิตประจำวัน สามารถแนะนำตัวเองเป็นภาษาอังกฤษได้ สามารถถามและตอบคำถามเกี่ยวกับรายละเอียดส่วนบุคคลได้ เช่น ของที่มีสถานที่อยู่อาศัย และสามารถโต้ตอบกับผู้อื่นได้ แต่ต้องพูดช้าและชัดเจนครับ ต่อมาเป็นระดับ A2 ก็เป็น Beginner เหมือนกัน แต่ว่าจะเข้าใจประโยคที่ใช้บ่อยในชีวิตประจำวัน สามารถสื่อสารเรื่องที่เป็นกิจวัตรหรือคุ้นเคยอยู่แล้วได้ และสามารถอธิบายประวัติอย่างง่ายดายของตัวเองได้ ต่อมาเป็นระดับ B1 Intermediate เข้าใจจุดประสงค์หลักของสถานการณ์ที่เป็นพื้นฐาน เช่น ที่ทำงาน โรงเรียน การท่องเที่ยว สามารถจัดการส่วนใหญ่ที่เกิดขึ้นระหว่างการท่องเที่ยว สามารถสื่อสารด้วยเรื่องที่คุ้นเคยอยู่แล้วได้ และสามารถอธิบายประสบการณ์ของเหตุการณ์ ความฝัน ความต้องการส่วนตัว ด้วยเหตุผลหรือมีลักษณะเป็นแผนการได้ ต่อมาคือระดับ B2 ก็ยังเป็น Intermediate อยู่นะครับ แต่ตรงนี้จะเข้าใจใจความหลักของเรื่องราวที่ซับซ้อน ไม่ว่าจะเป็นรูปธรรมหรือนามธรรม รวมถึงในเชิงของความเชี่ยวชาญพิเศษ สามารถสื่อสารกับเจ้าของภาษาได้ โดยปราศจากความเครียด สามารถเขียนอธิบายเนื้อหาได้หลากหลายหัวข้อ และอธิบายปัญหาจากการบอกข้อดีข้อเสียได้ครับ ต่อมาเป็นระดับ C1 หรือ Proficient เข้าใจความต้องการที่หลากหลาย หรือหนังสือที่มีความยาวได้ มีความรู้ความเข้าใจภาษาอย่างเป็นธรรมชาติ สามารถแสดงความเห็นได้อย่างคล่องแคล่ว และไม่ใช้เวลานานมากนัก แต่ยังคงใช้ภาษาในการพูดคุยตั้งแต่ระดับไม่เป็นทางการ ไปจนถึงทางการได้อย่างยืดหยุ่น และสามารถทำความเข้าใจและเขียนเรื่องซับซ้อนออกมาได้ และระดับสูงสุดคือ C2 Proficient เข้าใจและมองเห็นภาพได้ทั้งจากการอ่านหนังสือหรือได้ยินอย่างชัดเจน สามารถสรุปข้อมูลจากหลายๆ แหล่งนำมาปรับคำและเชื่อมโยงถึงกันได้ มีความรู้ มีความเข้าใจภาษาอย่างเป็นธรรมชาติ สามารถแสดงความเห็นได้อย่างคล่องแคล่ว แม้ว่าจะเป็นบริบทคำพูดที่มีความซับซ้อน นี่คือวิธีการแบ่งระดับภาษาอังกฤษของคนทั่วโลกทั้ง 6 เกณฑ์นะครับ ซึ่งคุณสามารถทดสอบได้ง่ายๆนะครับ แค่ไปที่ Google แล้วพิมพ์คำว่าวัดระดับภาษาอังกฤษ ก็จะมีการสอบแบบฟรีโดยไม่เสียตังค์ และมีการสอบแบบเสียตังค์แล้วก็วัดระดับเพื่อไปสมัครงาน หรือว่าสมัครเรียนต่อต่างประเทศนั่นเองครับ และคุณจะรู้ทันทีว่าระดับภาษาอังกฤษของคุณอยู่ในระดับไหนครับ และในวันนี้นะครับสตางค์จะทดสอบคุณว่าคุณเนี่ยจำคำศัพท์ที่ได้เรียนตอนต้นไปได้หรือไม่กับ Today's Quiz Quiz ในวันนี้นะครับสตางค์จะนำคำศัพท์ภาษาอังกฤษที่คุณได้เรียนตอนต้นนะครับ มาเรียงกันแบบกระจัดกระจาย เพื่อที่จะทดสอบว่าคุณเนี่ยได้จำ3คำศัพท์นี้หรือไม่ ถ้าคุณจำได้คุณจะทำ quiz ได้เต็มแน่นอน ไปทำกันเลยครับ ข้อที่ 1 ตัว B เป็นตัวอักษรตัวแรกและตัวใหญ่ แปลเป็นภาษาไทยว่าระดับเริ่มต้น ให้เวลา 3 วินาที เรียงคำศัพท์นี้ให้ถูกต้องครับ The answer is beginner Beginner คำที่ 2 ตัว I เป็นตัวอักษรตัวแรกและตัวใหญ่ของคำศัพท์นี้ แปลว่าระดับกลาง 3 วินาทีเรียงคำนี้ให้ถูกต้องครับ The answer is intermediate Intermediate คำที่ 3 ตัว P เป็นตัวอักษรตัวแรกและตัวใหญ่ของคำศัพท์นี้ แปลว่าระดับเชี่ยวชาญ เรียงคำตอบให้ถูกต้องภายใน 3 วินาทีครับ The answer is Proficient Proficient นี่ก็คือการฝึกภาษาอังกฤษง่ายๆนะครับและทำให้คุณได้รู้ว่าระดับภาษาอังกฤษของคุณอยู่ในระดับไหน เวลาไปใช้สมัครงานหรือว่าไปสมัครเรียนต่อต่างประเทศ ถือว่าเป็นประโยชน์มากๆนะครับ หากคุณชอบเรียนภาษาอังกฤษกับเราง่ายๆแบบนี้นะครับ ติดตามเราได้ 3 ช่องทาง เรามี Facebook YouTube และ True ID แค่คุณผู้ชมนะครับค้นหาคำว่าอังกฤษออนไลน์ I'm fine thank you เป็นภาษาไทยแบบนี้นะครับคุณจะเจอคลิปวิดีโอเรียนภาษาอังกฤษฟรี100กว่าวิดีโอณ 3 ช่องทางนี้ ซึ่งคุณสามารถไปติดตามได้ และจะทำให้คุณเก่งภาษาอังกฤษขึ้นแน่นอนครับ ครั้งหน้าจะพาทุกคนนะไปฝึกภาษาอังกฤษเกี่ยวกับอะไร คุณผู้ชมต้องติดตามให้ได้ใน episode หน้ากับเราอังกฤษออนไลน์ I'm fine thank you ส่วนตอนนี้ขอตัวไปวัดระดับภาษาอังกฤษก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะ See ya.
อังกฤษออนไลน์
I'm fine, thank you.